เราก็จะมีคำถามหลายๆอย่างปากนํ้าโพมันคืออะไรวะมันต่างจากนครสวรรค์ตรงไหนอ่ะแล้วก็เคยได้ยินมาว่านครสวรรค์เนี่ยมันเป็นเมืองเก่าและเมืองเก่ามันอยู่ไหนวะและปากนํ้าโพกับนครสวรรค์ต่างไงวะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สรรเสริญ เหรียญทองครับเป็นอาจารย์ประจำภาควิชานิเทศศาสตร์คณะบริหารธุรกิจเศรษฐศาสตร์และการสื่อสารมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับตอนนี้เป็นนักศึกษานะปริญญาเอกนะครับคือตอนแรกก่อนที่จะมาเรียนปอเอกเนี่ยผมเสนอโปรเจกต์อื่นไปมันไม่ work ไงก็รู้สึกว่าต้องหาสักอย่างทำซะแล้วอะไรเงี้ยก็เอาอะไรที่สะดวกที่สุดและก็อยากรู้ที่สุดเพลินผมเป็นคนชอบเดินเที่ยวและก็ชอบเรื่องราวความเป็นท้องถิ่นชอบตลาดอะไรเงี้ยก็เลยย้อนกลับไปดูที่ไอตัวตลาดปากนํ้าโพนั่นแหละว่ามันเป็นยังไงไงเราก็จะมีคำถามหลายๆอย่างปากนํ้าโพมันคืออะไรวะมันต่างจากนครสวรรค์ตรงไหนอ่ะแล้วก็เคยได้ยินมาว่าไอ้นครสวรรค์เนี่ยมันเป็นเมืองเก่าและเมืองเก่ามันอยู่ไหนวะและปากนํ้าโพกับนครสวรรค์ต่างไงวะค้นหาข้อมูลไปเรื่อยๆก็พบว่าเฮ้ยไอ้สภาพความเป็นเมืองเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปนะคือเมืองปากนํ้าโพเนี่ยมันก็เป็นเมืองที่เมืองค้าขายในอดีตนะแต่มาปัจจุบันเราก็เข้าไปดูในตลาดก็จะเห็นว่ามันก็จะเงียบๆร้านค้าปิดมันก็น่าตกใจคือโอ้ยตรงนี้มันเป็นย่านการค้าแต่ทำไมว่าประกาศปิดขายปิดกิจการไปหมดเลยคือเนื่องจากว่าผมทำงานออกแบบเชิงวัฒนธรรมไอ้เราจะไปแก้ไขเศรษฐกิจมันก็ไม่น่าจะใช่ละก็เลยไปศึกษาเข้าไปเรื่อยๆๆๆๆๆก็พบว่าไอ้พื้นที่ที่ใช้มันใช้อยู่เนี่ยมันมีศักยภาพเยอะมากเลยนะแต่มันก็ไม่ได้ถูกใช้ประโยชน์พื้นที่ในในตัวตลาดเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเด็กๆวิ่งเล่นคนที่เกิดในนั้นก็มีพื้นที่เล่นนู่นเล่นนี่ก็ไม่มีแล้วเพราะว่ากลายเป็นลานการค้าเด็กๆก็ไม่ลงมาในตลาดแล้วและคนวัยรุ่นที่เข้ามาในพื้นที่ก็ไม่ค่อยอยู่ในตลาดบทบาทตลาดมันเลยเงียบ กลุ่มที่เหมาะสมสำหรับสร้างการเรียนรู้และมันต่อยอดไอเดียได้ก็คือพวกที่เน้นประโยชน์ฉะนั้นผมก็เลยนำไปสู่กิจกรรมผลิตสื่อหนึ่งในนั้นก็คือเพจปากนํ้าโพโคลสอัพทำสื่อมาเพื่อให้ความรู้กับคนที่สนใจมันก็จะมีคอนเทนต์หลายๆแบบแต่ว่าผมก็เลยเจาะประเด็นเกี่ยวกับคนที่เน้นประโยชน์กับคนที่เน้นประสบการณ์พอทำเสร็จแล้วปุ๊บอ่ะอันแรกคือให้ข้อมูลก่อนค่อยความรู้เมื่อให้ความรู้ปุ๊บก็จะนำไปสู่กิจกรรมกิจกรรมก็มีอยู่สามก้อนอันแรกคือ walking tour เดินลุยเลยเพราะว่าพื้นที่นั้นก็จะมีพาคนที่ไม่เคยรู้มาก่อนมาดูบางทีอินฟลูเอนเซอร์มาเดินดูบางทีมีคนรู้จักมาขอมาเดินทีก็มีอาจารย์มหาวิทยาลัยมาใช่ไหมพอมาเสร็จแล้วปุ๊บหาข้อมูลเสร็จแล้วปุ๊บเดินดูร้านค้าและเอาไปสร้างแรงบันดาลใจต่อมาคือเวิร์กช็อปบางคนมาจากประจวบอยากมาเพราะว่าสนใจพี่เฟื่อง อยากจะมาเรียนอ่าซึ่งพี่เฟื่องเนี่ยเป็นคนที่อะไรเน้นเป็นผู้สื่อสารแนวตามชอบแนวให้ประโยชน์อ่ะไอ้สองกลุ่มนี้มันเจอกันเลยคนที่เน้นประโยชน์เน้นประสบการณ์ไอ้คนที่อยากจะรู้เรื่องราวจริงๆเจอกันเจอกันก็เลยดูดึงดูดกันผมก็พาเลคเชอร์ให้ข้อมูลบรรยายว่าเรื่องราวเป็นไงแล้วก็พาไปเดินตลาดเวลาพาไปเดินปุ๊บอ่ะก็เจอกับผู้คนในตลาดก็สร้างการเรียนรู้ระหว่างคนในตลาดกับคนข้างนอก ดูเสร็จแล้วก็จัดเวิร์กช็อปฝึกปฏิบัติการเอาความรู้เนี่ยมาสร้างไอเดียให้เกิดใหม่ได้เป็นบทละครอะไรของเขามาโดยได้แรงบันดาลใจจากคนในพื้นที่บางคนก็เขียนบทแล้วเขียนเสร็จแล้วพอมาลงข้อมูลเขาก็เจอว่าเอ้ยข้อมูลพวกนี้เขาไม่รู้เว้ยเลยต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเพื่อให้มันแน่นมากขึ้นเขาก็มาพูดคุยพาคนในพื้นที่ผู้รู้ในพื้นที่มาคุยกับคนข้างนอกไงแล้วก็แลกเปลี่ยนกันเสนอไอเดียหลายคนก็ได้ไอเดียไปเขียนบทต่อบางคนได้ไอเดียมาเขียนนิยายแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในกลุ่มอะไรเงี้ยก็ถามข้อมูลกันว่าอยากจะรู้เรื่องอะไรอ่ะแชร์ข้อมูลแชร์ประสบการณ์หาทางเชื่อมโยงเช่นตัวละครเนี่ยตอนเช้าต้องไปซื้อโจ๊กซื้อโจ๊กร้านไหนวะตัวละครเนี้ยเป็นคนชาวจีนไหหลำจีนไหหลำมีอะไรที่มันรู้ว่าจีนไหหลำอ่ะมันก็จะมีอะไรประเด็นบางอย่างซึ่งบางทีถ้าคนไม่รู้ก็อาจจะหยิบจับไม่ได้มันสามารถหาได้จากการลงพื้นที่แล้วก็เก็บข้อมูลอะไรเงี้ยอ่านหนังสือไม่ได้ต้องไปเห็นจริงๆอะไรเงี้ย
ย่านต่างๆก็มีเกร็ดเล็กน้อยมี story อ่ะคือรู้สึกว่าเหมือนคนคนที่นี่รู้จักกัน มันจะไม่เหมือนเรากรุงเทพแล้วเรารู้สึกว่าร้านนี้มันตั้งร้านนี้เจ๊งเราก็ไม่รู้จักว่าใครเป็นใครเงี้ยแต่อย่างที่เก็บไปเดินห้างเงี้ย คือรู้สึกแบบ ห้างเอเชียหรือห้างอะไรแถวพระโขนงยุคเก่าๆเลยอ่ะคือ feeling มันประมาณนั้นเลยอ่ะก็รู้สึกว่าได้แรงบันดาลใจแล้ว
ใจผมก็จะเอาไอ้สิ่งที่มีอยู่แหละมาสร้างกิจกรรมแล้วก็ให้เกิดการเรียนรู้แล้วก็มาต่อยอดคือไม่ใช่เรียนรู้แบบมาเที่ยวแล้วมาสามารถเอาสิ่งที่เรียนรู้อะมาต่อยอดได้